Redfilling เฮ้ยลงจอดเชื่อ โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Trailmaker กันอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็น part ที่ 13 แล้วนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะเราจะไปเคลียร์เกาะนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปเคลียร์เกาะนั้นนะฮะเราจะมาเคลียร์เศษที่เหลืออยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะซึ่งมีหลงอยู่ลูกหนึ่งนั่นเองนะครับผมคือลูกสี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เราต้องใช้รถคันนี้แล้วสินะคันนี้แล้วกัน ไปกันเลยเพ่ ไปส่งตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ใกล้ดี ไหวไหมเนี่ยลูกใหญ่ น่าจะไหวอยู่แล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยว ขอหันหลังไปแล้วกัน คิดว่าหันหลังไปน่าจะไหวกว่านะ ใกล้ๆตรงนี้นะฮะเรา ก็ตอนนี้เราก็สำเร็จไปแล้ว95ลูกนะฮะเหลืออีกโอ้โหเยอะเลยนะฮะทั้งหมด164ลูก โอเคหนทางอีกยาวไกลฮะทุกคน ไหวปะวะ ไหวอยู่เอ้ยตก เดี๋ยว เลี้ยว ค่อยๆเลี้ยว โอ้ยเลี้ยวไม่ไปเดี๋ยวหยุด ไปทางนี้ไปทางนี้ โดนเลยอยู่ทางนี้ต่างหากเว้ย ปึ๊บโอเค ได้มันแล้วนะฮะสำหรับลูกนี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปยังเกาะแห่งใหม่กันเลยนะครับผม โอเคนั่นไงมีการสำเร็จรถลอยน้ำนะฮะแต่เราสร้างไว้ตั้งนานแล้วแหละโอเคไปกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเคมาถึงข้างบนแล้ว ระลงจอด โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ฟลอด อะไรวะฟอร์ดอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ช่างมันแล้วกัน โอเคตรงนี้มีกี่ลูกเอ่ยนี้มี1 2 3 3ลูกนะฮะ มาวันนี้จะเน้นการเคลียร์เอ้ยเดี๋ยวเปิด checkpoint กัน วันนี้เราจะมาเคลียร์แร่นะฮะเน้นเคลียร์แร่ไม่เน้นสร้างละ ผมได้ไปแอบสร้างมาเองแล้วครับนอกรอบนะ นี่ไงสร้างทั้งเรือทั้งรถ อันนี้มีหนึ่งลูกโอเคอยู่ตรงนั้นใช่ไหม จะใช้วิธีการเหินขึ้นไปแล้วกัน โอ้ยอย่าเลยโอ้โหอุ้ยอันนี้ล้อใหม่ว่ะ ล้อทักเวลนะฮะผม โอ้ใหญ่มาก แล้วกูจะไหวไหมเนี่ย ไหวไม่ไหวก็ลองแล้วกันเอาลงไปดันดันเอ้ยจะปล่อยสิเฮ้ยโอ้โห โอ้โหลูกใหญ่ขนาดนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ Dragon Engine ในรถคันนี้กันนะครับผม ว่ามันจะมีแรงที่จะเข็นไปได้หรือเปล่าอ๋อ โอ้ยพี่ไหวอยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนทางแป๊บ โอ้ยเผื่อเปิดเพลงกดผิด โอเคเคลียร์ไปหนึ่งลูก เหลืออีกสองลูก อยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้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 ย รถแม่งก็ลอยเกิน โอเคอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงเอาเฮ้ยไม่ใช่ผิดที่ อีกลูกอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ว่าแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้เราเจอแล้วครับทุกคน รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ไซค์เวลนะฮะ โอ้ล้อรถมอไซค์อะทุกคนโอ้โหแบบนี้แจ่มแมวเลย เราจะได้สร้างรถมอไซค์สักทีแต่เดี๋ยวก่อนนะต้องใช้รถ train ของเรานะฮะในการ ที่จะเก็บแร่ระเบิดนะครับผม มา ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ง่ายๆอะฮะ มีรถเทรนสักอย่าง จะแร่ระเบิดหรือแร่อะไรก็ง่ายๆ เราได้มอเตอร์ไซค์เวลมาแล้ว ต่อไปอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบนนี้ พี่อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูแป๊บ โอ้ยรถ อย่าบอกพี่อยู่บนเนินหินเนี่ยนะ ใช่หรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่เหรอ อยู่ตรงไหนวะ หาแป๊บ หาทั่วๆ เอ๊ะอยู่หรือว่าอยู่ข้างล่างตรงนี้ น่าจะใช่ฮะ เดี๋ยวลงไปดูกัน นี่ไง โอ้โห ไม่อยู่ตรงนี้ซะงั้น ตรงนี้เป็น power core นะฮะผม ขึ้นเขาไหวไหมเนี่ย โอ้โห ระดับ Dragon Engine แล้วนะฮะ สบายมาก เอ้ย กดผิด โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ไปแล้วนะฮะ 1 เกาะ โอเค ไปยังพื้นที่ต่อไปกันเลย
This power core is required for your spacesuit.
โหลดเรา ก็ 82% แล้ว โอ้ย ใกล้แล้วล่ะ โอ้ อยากจะจบเกมนี้เหลือเกิน มาอีกลูกหนึ่ง โอ้โห รถ เดี๋ยว แรงเกิน อันนี้เป็นลูกใหญ่อีกแล้ว ก่อนนี้น่าจะเป็นลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เฮ้ย ล้ออะไรวะเนี่ย ล้อจักรยานหรือเปล่าวะ ล้อจักรยานครับทุกคน โอ้ย เดี๋ยว เอางี้ เปลี่ยนเป็นรถเครนก็ได้ รถเครน มาพี่ มา เฮ้ย รถล้อจักรยานดูเท่ดีอะทุกคนว่าไหม มันแบบเรียวๆ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง กด โอ้โห เกือบดูดไม่ทัน โอ้โห เกือบดูดไม่ทันแน่ เกือบไปแล้ว มาไปส่งกัน เอ้ย เดี๋ยวมีโยกซ้ายโยกขวา อ้าว เดี๋ยว โอ้ยหนักเกิน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอาขึ้น เอาหดมาซ้าย โอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนปล่อย เอาละในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็คงต้องกิ้งไปอย่างเดียวละฮะ อุ๊บฟึบฟึบ อ่ะดูดมาได้ละ ยกไปเลย โอ้โห หนักอีกแล้วฮะ ฮึสขึ้นไม่ไหว เอาละใกล้จะถึงโดนแล้วเฮ้ยลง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 ตึกแหก แหกไปดิ เปลี่ยนมา ไม่ไหวละรถคันนี้ไม่ทันใจข้าเลย เราจะดันเจ้าเข้าไปเอง เจ้าแร่อุกกาบาตยักษ์ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปซี่เลี้ยวไปซี่เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ ล้อจักรยานนะฮะผมโอเคตรงนี้เป็นโซนล้อนะฮะตอนนี้เราได้ล้อมาประมาณ2-3 ประเภทแล้ว อุ้ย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  โอเคไปยังเกาะต่อไปกัน อู้บินบินบินโอ้บินไม่ทัน โอ้บินทันอยู่บินทันอยู่ อยู่เกาะไหนวะเนี่ยข้างหน้านี่เอง ลงจอด landing โอ้ถึงแล้ว มาลูกใหญ่ก่อนเลย โอ้ยรถโอ้โหรถไม่มีแรงถ่วง รถมันเร็วเกินนะฮะทุกคน ไม่มีแรงถ่วงเลย อันนี้อะไรวะ อะไรอีกวะเนี่ย small อะไรอีกเฮ้ยลูกนี้น่าสนใจครับทุกคน โอ้ได้คลีบเครื่องบินอันเล็กมาว่ะถือว่าเจ๋งเลย เดี๋ยวพี่จะมากิ้งไปไหน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มา เอารถคันนี้แหละไถไปเลย โอ้ยโอ้ยค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้โห ไป อย่าดูถูกนะฮะ รถคันเล็กแต่มันขนได้ ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว โอ้ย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 ขึ้นเขาไหวโอ้โห easy อยู่แล้ว เดี๋ยว ปล่อยกัน ปึ๊บ โอ้โห ถอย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  โอ้โหขนาดถอยยังไหว แล้วนับภาษาอะไรกับเดี๋ยวก่อน เอาไปด้านหน้าแล้วกัน กันไว้ก่อน เอ้ยเฮือ โอ้แหกไปดิ เอารถซิ่งมาขนแร่ฮะทุกคน เลี้ยวแล้วก็พุ่งเข้าไปเลย พุ่งเข้าไป นั่นแหละเอ้ย เราจะเน้นลูกใหญ่ก่อนนะฮะ โอ้อันนี้มีแววว่ายากนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่บนเสาหินใช่ไหม เอาย้ายไปตรงอื่นก่อนแล้วกันเดี๋ยว ไปเก็บลูกเล็กๆก่อนแล้วกันครับผม โอเคตรงนี้ลูกเล็ก power core นั่นเอง โอ้โหรถก็แรงแรง โอเคเหลือตรงไหนอีกเอ่ยตรงนี้2ลูก ไปรีบไปจัดเลย
This power core is required for your spaceship.
จรวดเราสำเร็จไปแล้ว 84% อันนี้อะไรวะ อ่ะเก็บมา โอ้ โอ้เบรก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  เลี้ยวโอเค ได้มาแล้วครับไม่รู้ชิ้นส่วนอะไรนะ อุ้ย โอ้ย โอ้ โหชนแร่ทีพังเลย ดูดมาพี่ดูดมา อ้าวไม่ดูดเหรอวะ ไปไปไป โอ้ยแรงเกิน <laughs> โคตรแรงทะลุ300อะครับคันนี้ผมได้ทดลองความเร็วแล้ว เหลือตรงนี้นะฮะข้างล่างโอ้แป๊บเดียวเองนะเนี่ยเราเคลียร์เกือบจะหมดแล้วทุกคน ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะอยู่ข้างล่างนี่สินะ เจอแล้วหนึ่งลูก ลงไปแบบนี้เลย ดูดมาดูดมาเอาเฮ้ยไม่โดนดูดมาดิเอ้ยไม่โดน เออโดนสักที ไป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 ส่งกัน โอ้โหรถเรา โอเค มาลูกต่อไปนะครับผม ลูกใหญ่ให้คุณลงก่อนไม่ได้เหรอโอ้โห โหรถเบรกไม่กิน เราจะเหินลงเหินไปอยู่บนเกาะนั่นเลยนะฮะ โอ้ยได้อยู่โอ้เครื่องยนต์อะไรวะเนี่ย อันโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวลงไปด้วยเครื่องบินแล้วกัน จะได้ปลอดภัยไว้ก่อน เอารถมา โอ้ยคว่ำ โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก โอ้อันนี้เป็นเครื่องยินไอ้เครื่องยนต์ไม่ใช่เครื่องยินทุย เครื่องยนต์ใหม่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ยักษ์หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห โอ้เข็นไม่ไปเลย โอ้หนักหนักโอ้โหต้องใช้รถเครนแล้วล่ะ โอเคโอเคยอมเปลี่ยนรถก็ได้โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเกรดรถเครนหน่อยนะในเมื่อเรามีเอาเฮ้ย เรามี power core เยอะแล้วนะฮะ มาเราจะเติมเครื่องยนต์เข้าไปเยอะๆตอนนี้มีแค่2เครื่องเองครับ แล้วก็ปรับปรุงใหม่ด้วย เครื่องยนต์ Engine Dragon ใส่ไปแบบเน้นๆจุกๆเลยทีเดียว ปึ๊บจัดมา แบบนี้เลย อันนี้ก็ ส่วนของหน้ารถก็ปิดมาให้หมดนะครับผม โอเค6เครื่องหวังว่ามันจะพอนะฮะ เอ๊ะดูเหมือนชิ้นส่วนอะไรจะหลุดไป กูถอดมาจากตรงไหนวะเนี่ย มือรั่นไปทั่วเลย ออกข้างหน้า ปึ๊บเอาละเซฟเลย เวอร์ชั่นใหม่ เอาเรือออกไป โอ้มีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ มา ดูสิพี่จะไหวหรือเปล่า สบายอยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องบอก ปัญหาตอนนี้ก็คือเราจะขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมโอเค โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหแรงเกินฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้น เอ๊บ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  อยู่ข้างบนนี้เองสินะ โดน โอเคตรงนี้เอง มาใกล้ๆเลยถือว่าเยี่ยม โอ้โอ้ โอ้ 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 โอเค โหแป๊บเดียวเองนะเนี่ยเราเคลียร์ไปเยอะแล้วนะฮะต่อไปมาถึงในโซนนี้แล้วเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลย โอ้ โอเคไป ลุยกัน โอ้รถอะไรวะนั่นน่ะ เป็นการสอนเล่นนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ลงเรือนิ่มอยู่ ไก่โอ้ชนไม่โดน ไปเลย นี่ข้ามมาอย่างแบบชิวๆอันนี้บล็อกใหม่ครับผม เดี๋ยวก่อน หาโดรนก่อนโดรน โอ้โดรนอยู่ไกลแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย แถวนี้ไม่มีโดรนหรอ เดี๋ยวผมหาโดรนสักครู่ครับผม ตรงนี้มันน่าจะมีโดรนให้เรา checkpoint สิเฮ้ย ไม่มีได้ไงกัน เดี๋ยวผมขอออกตะเวนหาโดรนแป๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหล้อหัก โอ้โห แค่เฉียวนะเนี่ยล้อหักเลย โอ้ตรงนี้มีอีกแล้ว ตรงนี้ดูเหมือนเราจะต้องใช้พี่บึ้มนะฮะ โอ้เจอแล้วอยู่ข้างบนนั่นเอง เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน ทางขึ้นทางนี้ขึ้นได้ไหม ลองขึ้นไปดูก่อนแล้วกัน เอ้ยขึ้นได้อยู่ โอ้ข้างบนนี้ก็มีเหมือนกันครับผม ปึ๊บ checkpoint เลย โอ้ยโอ้ยเบรกไม่เคยจะอยู่ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปลี่ยนรถแม่ง มาดูกันซิว่าเราจะยกถึงหรือเปล่า โอ้ยยังสูงไม่พอเหรอเนี่ย โอเคงั้นยอมไม่เป็นไร เราต้องหาทางขึ้นครับผม โอ้ ดูจากลักษณะแล้วนะฮะเราก็คงต้องมีการหล่นลงมากระแทกบ้างอะไรเนี่ย ทางลงแบบ โหดอยู่ ใช้รถคันนี้ละกันเอาไม่ใช่รถอีกนี่มันเรือดำน้ำ เอาละ เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปยืดลงก่อน เลขหนึ่ง โอ้ได้อยู่ หวังว่าคงจะได้นะ คงจะได้นะ เราขอเล็งให้ตรงแป๊บ ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง โอ้ยตก ตูมไปดีเอาอีกลูกสิเอาอีกลูกpower core ดูดขึ้นมาดิ โอ้ยโอ้ เอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ระเบิดเหรอ อ่ะไม่ระเบิดได้ไงวะ ไม่ระเบิดกูเขี่ยตกเลยนะ อ้าว มันแค่โอ้มันแค่ระเบิดไง <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองใหม่ฮะเดี๋ยวลองใหม่ power core คงจะถึงนะรอบนี้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวกระแทกกับรถแตกอีกเดียว เอาขึ้นไปก่อน แล้วกูต้องหันมาทางนี้เข้าไปข้างในอีก กระโดดลงไปอย่างรวดเร็ว อุ้ยอุ้ยสะดุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสียท่า เราจะลงไปยังไงดีวะทุกคน เอาละไม่เป็นไรลงอย่างนี้แม่งเลย ระเบิด เอาละจะไปดูกันว่ารถคันนี้นั้นจะไหวหรือเปล่านะ ขอให้ไหวทีเถอะ อุ้ยโอ้โห โอ้ชนรถโหลดต่ำเกิน ลงไปเลยได้อยู่ มา ได้เวลาแล้วฮะทุกคน ถอยหลังเข้าไป คุณลืมระบบแล้วใช้ไงแล้ววะ กด E ป่ะกด E ยกขึ้น spacebar ดูดโอเคจำได้อยู่ โอ้ไม่ถึงว่ะ มันเตี้ยกว่า โอ้โหแย่แล้ว โอ้ย <laughs> มันได้แล้วอ่ะทุกคนเมื่อกี้อ่ะ <laughs> เวน กดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเมื่อกี้ได้อยู่ เมื่อกี้ได้อยู่เว้ยเมื่อกี้ได้อยู่ โอ้ยเอาอีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ เอาละหาทางลงแบบนิ่มๆกันเถอะ มีตรงไหนบ้างวะ โอ้ตรงนี้มีซ่อนอยู่หนึ่งก้อน เราต้องหาวิธีที่เราจะลงแล้วเราจะไม่เสียหายนะฮะ ทางนี้ได้ปะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่พี่ได้อยู่เฮ้ยติดอะไรวะ โอ้ยติดข้างหน้าเฮ้อ
Oh no!
โอ้ระเบิด เอาละรอบนี้ต้องได้แน่ๆ power core เอาหักอีก ถอยแรงเกิน ขึ้นมา ขึ้นมานั่นแหละ เอาละในเมื่อพี่ไม่คุยกับผมดีๆได้แล้วก็โดดแม่งเลยอย่างนี้เลยนะได้อยู่โอ้ รถอย่าคว่ำอย่าคว่ำ อย่าคว่ำนะเว้ย โอ้ยโอเคในสุดได้สักทีครับทุกคน ต่อไปมันเหลือข้างบนอีกลูกหนึ่งฮะซึ่งมันแอบ อยู่
This power core is required for your spaceship.
ก็ใช้จานรวยแล้วกันเอ้ยใช้รถก่อน มา ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง อะไรเอ่ยอันนี้ โอ้บล็อกใหม่ว่ะ ได้อยู่นะฮะบล็อกใหม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะตกหน้าผาเอา ไปเลยโอ้ยกดผิด เครื่องในไหลหมด ได้มาละ โอ้ย โอเค ต่อไป ลูกนี้ โอ้แป๊บเดียวเองเนี่ยจะหมดเกาะแล้วฮะทุกคน easy มากเลยใช่ไหมล่ะเพราะที่ผ่านมาเราเอาแต่สร้างรถไงทุกคนตอนนี้เราก็เลยไม่ต้องสร้างแล้วนะฮะ โอ้เป็นที่ขับใหม่ฮะเป็นที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ ได้อยู่มา เอาไอ้สีส้ม รถเครนออกมาก่อน ปึ๊บเลข1เลข2เลข E เลข Q spacebar ดูดมาดูดพี่ดูด อ๋อผมบอกให้ดูด บอกให้ดูดไม่ดูดไปกิ้งตกอีก ไปเลข1เลข2ลงดูดมา โอเคไปส่งกันเถอะ ได้มาแล้วง่ายๆ ไปไปไป อึบ โอ้ยลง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  ลง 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 ได้มาแล้วไปลุยต่อเหลือตรงไหนอีกตรงนี้นะฮะตรงข้างนอกนั่น โอเคไป อุ้ยชน รถก็แรงเกินเหยียบนิดเดียวชนแตกแล้ว อ๋อนี่ไงทางลง แล้วแร่มันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่โอเคเราเจอทางขึ้นแล้วไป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  เปลี่ยนรถเลย โอ้ย เอาละอันนี้ก็เป็นบล็อกใหม่ครับผม เป็นบล็อก 2x4 แบบสามเหลี่ยมนะฮะ ลงอีกลงอีกดูดมา โอ้เกือบไปแล้วไม่ล่ะไปไปส่ง ลูกนี้ถือว่าง่ายๆครับผม โอ้นี่ขนาดเราเพิ่มความเร็วให้รถแล้วนะเพิ่มเครื่องยนต์แล้ว มันยังวิ่งได้เท่านี้อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองใส่เครื่องยนต์ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาดีกว่านะบางทีมันจะช่วยอาจจะมีแรงขับเคลื่อนเยอะกว่าแรงม้าเยอะกว่านะครับผมเดี๋ยวลองใส่ดูดีกว่า เอานี่ไปส่งก่อนแล้วกันโอ้โห เอาละ ปึ๊บโอ้ยเจ็ดระเบิดนะเว้ย อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ส่งอ่ะ อ้าวไม่ส่งอ่ะเฮ้ยโอ้โห โอเคมา ลองใส่เครื่องยนต์ใหม่กันดีกว่านะฮะทุกคนเราอยากจะลองของใหม่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมคงจะคิดเหมือนกันสินะ ไหนมาดูซิเครื่องยนต์ใหม่ ใส่ได้กี่เครื่องเอ่ย จะแปะให้เป็นแถวเลย โอ้ ไปได้เยอะมาก อุ้ย ได้อีกเครื่องโอ้โห ทุกคน โอ้ได้หลายเครื่องเลยอ่ะโอ้โหเต็มที่มาดูกันซิว่ามันจะมีแรงม้าเยอะขึ้นหรือเปล่า มันอาจจะแบบมีแรงม้าเยอะไง มาลองดูลองเปลี่ยนสีกัน เปลี่ยนสีหน่อยดิสีดำแล้วกันนะ แล้วก็เซฟด้วย